สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมไก่ SC ก็วันนี้มาอยู่กับลูกชายคนโตนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ก้นกุฏิซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมีคำถามมาถามเขาไปเกี่ยวกับพระเครื่อง มาลองภูมิกันเล็กๆน้อยๆนะครับ จากที่สั่งสอนกันมา หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดนครปฐม
นครปฐม วัดไร่แตงทอง มีพื้นที่ กี่ไร่ กี่วา กี่ศอก โอ้โห ไม่รู้ซะแล้ว อ่ะ ไปอีกคำถามหนึ่ง หลวงปู่หลิวมีสัตว์ประจำตัวคือสัตว์อะไร
เต่า
เต่าถูกต้องนะครับ เต่าเนี่ยอยู่ในวิหารทองคำ ในวัดไร่แตงทอง อยากจะถามว่าเต่าที่อยู่ในวัดไร่แตงทองวิหารทองคำเนี่ย มีส่วนสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ และน้ำหนักเท่าไหร่ โอ้โห ตอบไม่ได้เป็นคำถามที่ยากไปซะแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนคำถามดีกว่านะครับ เกี่ยวกับพ่อคูณกันบ้างดีกว่า หลวงพ่อคูณเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ถูกต้อง ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย มีกี่อำเภอกี่ตำบล แล้วก็กิ่งอำเภอ เนี่ยตอบไม่ได้ซะแล้ว เป็นไปยากซะแล้ว เอาเป็นคำถามง่ายๆดีกว่านะ เพลงหลวงพ่อคูณใครเป็นคนร้อง
น้าแอ๊ด คาราบาว
โอ้โหนี่เป็นไงสุดยอดไอคิวสูง แอดคาราบาวเป็นคนร้องเพลงของหลวงพ่อคูณ อยากจะถามว่าแอดคาราบาวเนี่ย ทำเพลงมาทั้งหมดกี่อัลบั้มและทั้งหมดกี่เพลง โอ้โหเป็นคำถามที่ยากไปซะแล้วนะครับ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราไปดูคำถามหน้าดีกว่านะครับ มันดูยากไปนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะก็คำถามมันก็โอเค แต่ตอบไม่ได้เองนะก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าดีกว่าครับ
แอดคาราบาวเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้
ง่ายๆฝากไว้ในช่องฟิต